ตอบกับคุณมะปานะคะ แล้วก็อีกเทอมหนึ่งที่นิยมใช้กันนะคะคือเทอมชื่อว่า to door นะคะ ซึ่งเทอมนี้จะเป็นการขายส่งนะคะ ไปถึงยังหน้าบ้านลูกค้านะคะ เทอมนี้นะคะ ผู้รับผิดชอบก็คือผู้ขายนั่นเองค่ะหรือ shipper ในเมืองไทยนี่เองนะคะ ซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นค่าขนส่งทุกอย่าง ค่าใช้จ่ายในการเคลียร์ custom ศุลกากรทุกอย่าง และค่าใช้จ่าย inland ทุกอย่างนะคะ จะตกเป็นของผู้ขายทันทีเลย ซึ่งผู้ขายจะต้องรับผิดชอบแล้วก็ดูดีๆนะคะ รวมถึงค่าประกันก็อยู่ในความรับผิดชอบของผู้ขายด้วยนะคะ คุณ แต่อย่างที่เซนบอกนะคะว่าเทอมที่สำหรับผู้ส่งออกมือใหม่ที่อยากจะแนะนำมากๆก็คือเทอมของ เอฟ โอ บี เท่านั้นนะคะคุณ เอฟ โอ บี นะคะคุณ ซึ่งเป็นเทอมซื้อขายที่ความรับผิดชอบของเราจบแค่ท่าเรือที่ประเทศไทยเท่านั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นท่าเรือคลองเตย ท่าเรือกรุงเทพ ท่าเรือแหลมฉบังนะคะ ท่าลานลาดลานโหลดลาดกระบังนะคะ บี เอ็ม ที พระประแดงนะคะ หรือสงขลานะคะ ฉะนั้นนะคะ แนะนำให้ทุกคนใช้แค่เทอมของ เอฟ โอ บี บี เค เค พอค่ะ เพราะว่าเรื่องของค่าขนส่งต่างประเทศนั้นนะคะ ถ้าเรามือใหม่ปุ๊บ เราควรจะให้ลูกค้าเป็นคนจัดการง่ายกว่านะคะ คุณ และให้ลูกค้า book มาเองดีกว่านะคะคุณ ติดตามความรู้ดีๆอย่างนี้ได้ที่ Tiktok Ajintai Zen แล้วก็ Facebook ส่งออกมันง่ายนะคะ เซนจะมีไลฟ์ทุกๆวันพุธแล้วก็วันศุกร์นะคะ ช่วงราวๆประมาณ สี่ทุ่มถึง ห้าทุ่มเป็นต้นไปนะคะคุณขา หากมีคำถามนะคะ สามารถเม้นมาใต้คลิปนี้ได้นะคะคุณ หรือจะแอดไลน์แอดมาที่แอด อจินไตนะคะ Line OA นะคะ A อเมริกา J Japan I India N Norway T Thailand A อเมริกานะคะ แล้วก็ I India Line OA อจินไตค่ะ แล้วพบกันนะคะ ส่งออกไม่ง่ายนะคะ เพียงคุณรู้แค่ว่าวิธีการไหนที่คุณจะปลอดภัยที่สุด แล้วก็ที่คุณจะสามารถคุยกับลูกค้าได้ยาวต่อเนื่องนะคะ คุณควรจะใช้เทอมนั้นนะคะคุณ สวัสดีค่ะ